สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่อง BENELLI M4 กัน ในกล่องจะได้อะไรบ้าง มาดู ปามปามเอาปืนก่อนเลย ต้องเริ่มด้วยพระเอก ถุงยาวมาก น่าจะผลิตมารุ่นเดียวแล้วก็ใช้กับทุกปืนอะนะ ทุกโมเดลก็ใช้อันนี้หมด ว้าว สวยจังเลย เอาไว้ก่อน มาดูของแถม อย่างแรก Picatinny slot นะครับสำหรับเอาติดตั้งกับ handguard เห็นผ่านๆเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็น M-LOK แต่ว่าไม่ใช่นะ มันเป็นรางเฉพาะของ Benelli เลยครับ ต้องใช้กับเจ้าตัวสล็อตของเขานะครับ เพราะว่ามันจะมีรางอยู่เห็นไหม มันจะใส่ด้วยกันได้พอดีเลย อาจจะในกรณีที่ว่าติดไฟฉายนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านล่างนี้ก็ติดได้นะ ใส่กริปมืออะไรก็ว่าไป นะครับ ต่อมาเป็นตัวขันโช้คนะครับ ตัวขันใส่แล้วก็หมุนออกได้เลย มีโช้คติดตั้งมาให้แล้ว 1 ตัว แล้วก็มีแถมอีก 4 อันครบเลยเบอร์ 1 เบอร์ 2 อันนี้ที่ติดตั้งมาอาจจะ 3 อาจจะนะผมไม่ชัวร์เหมือนกัน อันนี้โช้คเบอร์ 4 เบอร์ 5 แต่ว่าผมจะไม่ใช้เพราะว่าอะไร นี่ครับ อันนี้เป็น BENELLI M4 A1 รุ่นพิเศษ ไม่ใช่ลำ 14 นิ้วธรรมดานะครับ เป็นรุ่น DOOR-BREACHER นะครับ ก็คือมีเจ้าตัวหัวทะลวงประตู เขาเอาไว้จิ้ม เอาจิ้มวงกบ แล้วก็บ้มบ้มเอาไว้ระเบิดบานพับนะครับ มันก็เลยเป็นรุ่น DOOR-BREACHER นะครับ ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปก่อน Muzzle DOOR-BREACHER ตามเข้าไป คมเหมือนกันนะนี่ แหลมเปี้ยวเลยนะครับ ใส่แล้วมัน ดูดุมากเลยนะ โอ้โห นี่เรียบเนียนไปกับลำกล้อง งานดี ปึ๊บ เส้นล้างปืนนะครับ เป็นแส้ มีน้ำมัน ผ้าเช็ด มีสายสะพายให้อีกเส้นหนึ่งนี่งานดีเลย เหนียวแข็งแรงมาก แล้วก็มีคู่มือการใช้งานปุ๊บปั๊บรายละเอียดดี ภาพสีด้วย โคตรชอบ โคตรกระทัดรัด แถมปากกระบอกเนี่ยมันทำให้ปืนโคตรดุเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นคลิปแกะกล่องสั้นๆ เดี๋ยวจะพาไปลองที่สนามแล้วจะมาอัปเดตนะครับว่า มันเป็นยังไง